สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยละกันนะผมวันนี้ผมอินเลิฟครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นมาช่วง mini world อี พี ที่ น่าจะสิบสี่นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป ดาวต่างดาวนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเตรียมของก่อนนะ เพราะว่าผมจะทำ quest อันนี้ นะ ผมยังไม่ฆ่าบอสนะทุกคน นะ ซึ่งวิธีการ craft เนี่ย ลองใช้ผ้าหนังอ่อน ซึ่งเรามีหนังไหม เรามีอยู่สิบ น่าจะต้อง craft นะทุกคน เอ่อ อันนี้เปล่า ไม่ใช่ อันนี้ใช่โค้ด เอ่อ อันนี้ นี่นะเนี่ยทุกคนต้องใช้เส้นด้ายด้วย ผมต้องทา craft สองอันนะ แล้วก็ โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรา เอ่อ เดี๋ยวเราต้อง ไปกันนะทุกคน ซึ่งวิธีจะไปคือเราต้องเลือก แล้วก็ไปกันเลย วิ โอเค ถึงแล้ว ว้าว เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยน quest มาตรงนี้ก่อน ไง เราต้องมาตีตัวนี้นะทุกคน โอเค เฮ้ย เจออีกแล้ว โอเค เฮ้ย เจออีกแล้วทุกคน สองตัว โอเค เฮ้ย เจออีกแล้ว เฮ้ย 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 โอเค เฮ้ย เจออีกแล้ว โอเค เฮ้ย เจอบ่อยจังทุกคน โอเค เฮ้ย เจออีกแล้ว เจอเยอะจังอ่ะทุกคน เดี๋ยวเรากลับเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าของน่าจะพอแล้ว เดี๋ยวเราคราฟและทดลองเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ และมันจะเป็นไง อ๋อ อุณหภูมิลด อ๋อ ทุกคน ถ้าเราถอด มันก็จะขึ้น โอเค เดี๋ยวเราถอดแล้วก็กลับกันเลย เอา โอเค เลือก ไป โอเค ถึงแล้ว ฮู้ฮู้ สำหรับคลิปนะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ